สิบเก้า กันยายน สองห้าหกแปด เป็นวันครบรอบ สิบเก้า ปี รัฐประหาร สิบเก้า กันยา สองห้าสี่เก้า ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองที่หลายคนมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนประเทศไทยทำให้ประชาธิปไตยถดถอยและยังมีผลเรื้อรังยาวนานมาถึงทุกวันนี้ รัฐประหารปี สี่เก้า ส่งผลอะไรบ้าง และผ่านมา สิบเก้า ปีแล้วการเมืองไทยเดินทางมาถึงทิศทางไหน คืนวันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่เก้า พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้นได้ทำการรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลรักษาการของทักษิณชินวัตร ตั้งคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย คปค ฉีกรัฐธรรมนูญ สั่งยุบสภา สั่งห้ามการประท้วงและกิจกรรมทางการเมือง ยับยั้งและตรวจพิจารณาสื่อ ประกาศใช้กฎอัยการศึกและจับกุมสมาชิกรัฐมนตรีหลายคน ก่อนตั้งสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี ส่งผลให้ทักษิณที่ขณะนั้นอยู่สหรัฐไม่กลับไทย ลี้ภัยรอบแรก หนึ่ง ปี ห้า เดือน ก่อนกลับมากราบแผ่นดินไทยในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าห้าหนึ่ง และเดินทางออกนอกประเทศอีกครั้งในเดือนกรกฎาคมปีเดียวกัน และลี้ภัยยาวนานถึง สิบเจ็ด ปี ก่อนกลับมาไทยอีกครั้งเมื่อสิงหาคมปี สองห้าหกหก การรัฐประหารครั้งนี้ถือว่าเกิดขึ้นในรอบ สิบห้า ปี ทิ้งห่างจากครั้งล่าสุดในปี สองห้าสามสี่ ที่ยึดอำนาจจากพลเอกชาติชายชุนหวัน รัฐประหารปี สี่เก้า ไม่ใช่การยึดอำนาจของทหารครั้งสุดท้าย เพราะหลังจากนั้น เก้า ปีในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด กองทัพบกภายใต้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รัฐประหารต่อรัฐบาลรักษาการของคณะรัฐมนตรียิ่งลักษณ์น้องสาวของทักษิณอีกครั้ง ก่อนจะอยู่ในอำนาจยาวนานเกือบ เก้า ปี จนถึงวันนี้นับตั้งแต่ สอง ทศวรรษของการรัฐประหาร สถานการณ์การเมืองไทยอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่าน ชื่อของอดีตนายกทักษิณยังคงเป็นประเด็นอยู่ในหน้าการเมืองไทย ก่อนครบรอบรัฐประหารยึดอำนาจทักษิณเพียงหนึ่งสัปดาห์ เขาได้ถูกตัดสินให้กลับไปรับโทษหนึ่งปีใหม่ และต้องเข้าเรือนจำจากคดีทุจริตในอดีต สาม คดี กลายเป็นอดีตนายกคนแรกของไทยที่ต้องเข้าเรือนจำ และนอกจากบุคคลสำคัญทางการเมืองอย่างทักษิณแล้ว ประเด็นรัฐธรรมนูญเองก็สะท้อนผ่านการรัฐประหารครั้งนั้นจนถึงปัจจุบัน เพราะหลังจากนั้นเราไม่มีรัฐธรรมนูญที่แข็งแรงและเรียกได้ว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจริงๆ โดยรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ที่ถูกร่างหลังรัฐประหารนั้น ถูกมองว่าเป็นสิ่งตกค้างของรัฐประหาร มีการถอดรื้อโครงสร้างเช่นสิทธิเสรีภาพ การมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน ที่มาของสสสว การตรวจสอบการใช้อำนาจองค์กรอิสระ อำนาจตุลาการ การเงินการคลังงบประมาณเป็นต้น ขณะที่รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ก็ถูกมองว่าเป็นมรดกของรัฐประหารคสช.ล็อกโครงสร้างกำหนดกลไกกติกาของตัวเองที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน สร้างนวัตกรรมพิสดารทางการเมืองหลายเรื่อง ก่อปัญหาการเมืองติดล็อกซ้ำซ้อน ดังนั้นจึงอาจมองได้ว่ารัฐประหาร สี่เก้า เป็นจุดที่ฉีกประชาธิปไตยให้ไม่เต็มใบ และทำให้การเมืองไทยยังถดถอยและมีปัญหามาถึงทุกวันนี้ก็ว่าได้